อย่างเยอะนะครับ อันนี้บ่แม่นมีเฉพาะแค่นี้เด้ครับพี่น้อง
มีสี่คอก
อันนี้แค่เพียงคอกแรกนะครับ อีกทั้งหมดสี่คอกนะครับพี่น้องครับ
ขีดละ 600 ค่ะ
โอ้ ขีดละ 600 เด้อครับพี่น้อง
โลละ 6,000
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บุญชูกะสิพาพี่พาน้องเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งนะครับเนาะ ถือว่าตอนนี้นี่กำลังมาแรงที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนนะครับเนาะก็ให้ความสนใจหันมาเลี้ยงตั๊กแตนเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้อง ด้วยที่ว่าตั๊กแตนนี่มันใหญ่ไว ขายได้ราคาดีนะครับพี่น้องครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ตลอดจนการขายนะครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้นี่ ถ้าจะซื้อนะครับพี่น้องครับ เพิ่นจะขายอยู่ในโลจักบาทนะครับ แล้วก็การเลี้ยงยากบ่ การดูแล การเฮ็ดคอก อีหยังต่างๆนะครับพี่น้องครับ การกินเนี่ยมันกินอีหยัง เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งในคลิปนี้ เอาแบบคลิปเดียวจบนะครับพี่น้องครับ ตั๊กแตนตอนนี้เพิ่นเลี้ยงมาได้จักมื้อนะครับ ก่อนอื่นก็ไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนกันนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับผม
จริงๆก็เป็นมิตรภาพฟาร์มงัว
โอ้ พี่ป๋อง อันนี้คือพี่ป๋อง
ป๋องมิตรภาพฟาร์มงัว
พี่ป๋องมิตรภาพฟาร์มงัวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้คืออาชีพเสริม
แต่ว่าตอนนี้นี่หันมาเลี้ยงตั๊กแตนเป็นอาชีพเสริมนะครับ พี่น้องครับ
งานกระแส งานกระแส
นี่นะครับเด้อ
ค่ะ
นี่นะครับ เอา ก่อนอื่นผมก็สิลำดับเริ่มต้นก่อน ไปจังได๋มาจังได๋พี่ป๋องคือจากได้มาเลี้ยงตั๊กแตนเพิ่มครับ
โอ้ หมู่เขาเลี้ยงนะคะ ตอนที่เอามาโลละหมื่น ก็ได้หลาย
โอ้ แสดงว่าไอ้ตอนพี่
เอามาในโลละหมื่นแม่นค่ะ
หมายถึงไข่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ไข่มันมาโลละหมื่น
โลละหมื่น
โลหนึ่งออกประมาณ 10 โล ก็แสน
โลหนึ่งนี่ที่ออก
แม่ค่ะ
ได้ประมาณ 10 โล
แม่ค่ะ แสน ก็เลยเห็นหมู่เลี้ยงได้ เขาก็ขายได้ ก็เลย
ครับ
ก็เลยลองเบิ่งค่ะ
ก็เลยลองเบิ่งกะ
ที่ไปที่มา
บัดนี้เลี้ยงมาฮอดปานนี้แล้ว จนฮอดมื้อนี้จักมื้อแล้วครับนี่
แต่มื้อมันไข่ บ่ มันบ่เป็นตัวเนาะค่ะ ฮอดมื้อนี้ 5 อาทิตย์ 5 อาทิตย์พอดี 37 มื้อค่ะ
35 37 มื้อพอดีนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้มันใหญ่เริ่มสิโคมกันแล้วเด้อพี่น้องครับ
วางไข่แล้ว
ที่ผมมันถ่ายอัปเดตลงคลิปสั้นคลิปหยังไปเห็น เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งข้างในนี่เด้อครับ
ค่ะ เดี๋ยวเปิด
ตั๊กแตน 37 มื้อนี่มันใหญ่ส่ำใดนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงเป็นจังไดนะครับเนาะ นี่เด้อ เดี๋ยวผมอนุญาตเดกล้องเข้าไป พู้นพี่น้องครับ
โคม
เอา มันกำลังโคมกันตัวนี้
แม่ค่ะ
มันใกล้สิไข่แล้ว อันนี้คือ 37 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่อย่างเยอะนะครับ อันนี้บ่แม่นมีเฉพาะแค่นี้เด้ครับพี่น้อง
มีสี่คอก
อันนี้แค่เพียงคอกแรกนะครับ อีกทั้งหมดสี่คอกนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่นะครับเด้อ นี่มันกำลังเริ่มโค้มกันเหรอพี่น้องครับ
อีกคอกหนึ่งไข่แล้วค่ะ
คอกหนึ่งไข่แล้วผู้ใดอยากจะได้ไข่ตั๊กแตนนะครับสดๆใหม่ๆเป็นล็อตแรกเลยก็ว่าได้นะครับเนาะเดี๋ยว Boonchoo ติถามราคาให้อีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่คือคอกแรกนะครับเนาะวันนี้อาหารการกินพี่ป๋องการดูแลการเลี้ยงดูตั๊กแตนนี่
ให้แต่หญ้าอย่างเดียวจ้ะ
หญ้าอย่างเดียวมันบ่ได้เลี้ยงยากแม่นบ่ครับ
แม่ค่ะบ่ได้เลี้ยงยากว่าบ่ได้เลี้ยงยากเลยค่ะ
อันนี้
บ่ได้ให้น้ำ
บ่ได้กินน้ำเลยบ่
ค่ะบ่ได้กินน้ำคือถ้ามีน้ำมันสิตกน้ำมันกินน้ำจากยอดหญ้านี่ค่ะ
โอ้
นี่คือหญ้าตั๊กแตนนะคะบ่แม่นหญ้างัว
อันนี้ฟาร์มงัวอยู่ข้างหลังนะครับคอกงัวแต่ว่าหญ้าที่เห็นอยู่นี่คือหญ้ามาให้ตั๊กแตนครับพี่น้องครับ
ล้วนๆเลยค่ะเพื่อเธอ
ล้วนๆเอาตอนนี้ช่วงอายุที่37มื้อมันกำลังสิโค้มกันกำลังสิวางไข่นี่มันกินนั่นมื้อหนึงหลายปานใดครับ4คอกนี่
บ่ได้สั่งกิโลเด้ค่ะแต่ว่าเป็นกำ
กำ
กำละประมาณส่ำนี้
มันไอ
คอกละ2กำ
เต้
ค่ะ
ของพี่ป๋องให้กินตลอดมื้อเลยบ่
เช้าแลงค่ะ
คอกละ2มัดแบบนี้
คันมันกะเว้นน้ำถ้าบ่มันก็บ่มีกลางเว้น <laughs> คอกละ2มัด
โอ้ 2มัดเด้อครับพี่น้องมัดจักบาทครับพี่ป๋องครับหญ้านี่
จ้ะ 12 13มัดร้อยค่ะ
12 13มัดร้อยเด้อครับพี่น้องครับนี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวไอ้
ค่ะ
Boonchoo สิพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งหมู่ไข่แล้ว
ค่ะมี 4 คอก
มีอยู่4คอกทางนี้นะครับเด้อเดี๋ยวสิถามราคาให้พร้อมผู้ใดอยากจะ
จ้ะ
ได้นะครับเนาะ
วันศุกร์วันเสาร์นี่เก็บไข่แหละค่ะรับจองเลย
นี่ ครับผม บัดนี้ตอนนี้นี่ก็เห็นว่าได้ทั้งหมู่ผมก็เลี้ยงหลายเด้อครับตั๊กแตนพี่น้องคนหันมาเลี้ยงหลายเนาะพี่ป๋องเนาะ
<laughs> แม่ค่ะมันเป็นงานกระแส <laughs> คือกล้วยด่าง
หันกระแสนะครับเนาะมาเบิ่งกันว่า โอ้นี่นะครับคอกใดที่มันไข่พี่ป๋อง
ในคอกนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่นเอาไซส์ใส่เหรอพี่น้อง
เบิ่งแน่เป็นคู่ค่ะได้คอกนี่
มันจับเป็นคู่อ๋อต้นคอกนี่อายุส่ำกันบ่นี่
ซ้ำกันค่ะแต่ว่าคล้ายๆกับว่าอุณหภูมิอากาศมันจะดีกว่าเพราะว่ามันบ่มีลมมีหยังพัด
แต่มัน โอ้ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคอกปิด
เป็นมิดเป็นชีตค่ะเป็นคอกปิดมันก็เลยนี่ค่ะนี่อันนี้ก็
มิดชิดจักหน่อย นะครับ นี่มันโค้มกันนะครับพี่น้อง
มันลงเลยค่ะนี่
โอ้นี่
นะคะเอาซ้ายใส่
เอาไซส์ใส่กะโค้มกันก็เป็น
เห็นว่าค่ะที่เป็นหู้ๆนั่นคือมันแง่ลงไปแล้วนี่น่ะที่หู้ๆนี่คือมันไข่แล้ว
หูนี่ มันไข่แล้วนะครับพี่น้อง
ค่ะ
พี่ตั๊กแตนมันอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องครับนี่อันนี้โค้มกันทุกตัวเลยตัวนี้
<laughs> แม่ค่ะว่า
นี่อุ้ยนี่นะครับ
มันโค้มกันจะเห็นมัน
นี่
มันโค้มกันทุกตัวเลยค่ะมันแง่ไข่แล้วค่ะมื้อนี้มี4-5หูแล้วมื้อแรก
มัน กวนตั๊กแตนเซิงกันที่บาปบ่เนี่ย
<laughs> บาปเด้อเจ้า
เอานี่นะครับ พี่ป๋องบัดนี้เดี๋ยวนะจังเบิ่งตั๊กแตนกับพี่น้องเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือ37มื้อเท่ากันนะครับ
ซ้ำกันค่ะอันนี้คือมื้อนี้ไข่มื้อแรก
อันนี้ไข่วัน
เห็นห้อยไข่แล้วค่ะมื้อนี้
นี่นะครับเด้อไข่มื้อแรกนะครับเนาะ นี่เอาบัดนี้สิถามบัดนี้พี่ป๋องนี่เปิดจองบ่ครับเดี๋ยว
เปิดจองอยู่ค่ะ
อันนี้เพิ่นนี่เปิดจองไข่ตอนนั้นซื้อมา
เปิดจอง โลละหมื่นเดี๋ยวรอ
โลละหมื่นนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็เริ่มหลายแล้ว
เริ่มหลาย
ขายเสียเปิดขาย ขีดละ600ค่ะ
โอ้ขีดละ600เด้อครับพี่น้อง
ค่ะโลละ6,000
โลละ 6,000 แสดงว่าตะกี้ขีดละพันพุ่นดิพี่น้อง
แม่ค่ะตะกี้ขีดละพัน
อันนี้เพิ่นขายให้แบบคือเพิ่นเลี้ยงไม่กันแล้วมันกำลังหลายพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาขีดละ600พอครับพี่น้องใครสนใจก็สามารถสั่งจองในเบอร์ได้ครับ
0641929879 ID LINE ก็เบอร์เดียวกันนะคะ
ครับผม
จ้ะ
พี่และพี่น้องครับคอกหนึ่งมื้อนี้ก็กำลังโค้มแต่ว่าท่าน้
เนี่ยค่ะ อันนี ได้เดือนหนึ่ง
อันนี้เดือนหนึ่งนะครับเป็นหุ่นมันบ่ครับนี่
ค่ะแล้วแม่ค่ะ เป็นรุ่น มี 2 รุ่น
โอ้แสดงว่าได้มาสองรุ่นนะครับ พี่น้องครับ
ค่ะอันนี้ก็เพิ่งจะติดปีก อุ้ย <chuckles>
อันนี้เพิ่งติดปีก อายุประมาณไอ้30 วันนะครับเนาะ
อันนี้ค่ะได้ 30 มื้อติดปีก
30 มื้อติดปีก นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะเอาผู้ใดไอเห็นแล้วก็สั่งจองได้เด้อครับสั่งก่อนได้ก่อนครับพี่น้องเพียงโลละ600นะครับ อันนี้เลี้ยงคือบ่ทันได้
ขีดละ
เออขีดละนะครับ
<chuckles>
พี่น้อง ขีดละ600นะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือ30กว่ามื้อเด้อครับพี่น้อง
เอาหลายก็ลดได้ค่ะ โทรมาเลย
เอาหลายลดได้นะครับเนาะบัดนี้ในการกินช่วงแรกๆนี่ครับพี่ป๋องจะให้
ใบกล้วยค่ะ ง่าย
บ่ได้ให้หญ้าหวานบ่ครับตะกี้
ๆ มันบ่มี มีเนเปียกับใบกล้วยค่ะ
โอ้
รอบแรกๆ
ที่แรกๆนะครับ
แต่ว่าหญ้าที่โปรตีนหลาย ไข่งาม ไข่มีน้ำหนักนี่คือหญ้าหวาน
โอ้หญ้าหวาน
หลังๆมาตั้งแต่15มื้อหลังมาคืออัดหญ้าหวานหมดเลย
โอ้15 มื้อหลังนี่มีแต่หญ้าหวานนะครับเนาะก็ถือว่าเลี้ยงบ่ยาก
ค่ะ ใช่ค่ะแม่นค่ะ บ่ยาก
บ่ได้ให้หยังอีกเลยแม่นบ่ครับ
บ่ได้ให้ แม่นค่ะ ให้หญ้าอย่างเดียวแล้วก็แล้ว
หญ้าอย่างเดียว
ระวังแต่ไอ้มดกับนก
มดนกแล้วก็พวกไก่พวกหยังเนี่ยที่เขาพี่น้องครับ
ค่ะนี่ออกแล้วนี่ ออกแล้ว
คอกหมู่นี่สิบ่ซอดแม่นบ่ครับ
<chuckles> บ่ค่ะ อันนี้ใช้มุ้งอย่างดีค่ะ
อันนี้ใส่มุ้งอย่างดีเด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ
ใช้ตาข่าย 32
โอ้มันจักหมื่นจักแสนตัวบ่พี่น้องครับไหลดีดิ
<chuckles> นะคะ โลหนึ่งอะนี่ คอกนี่
คอกนี่โลหนึ่ง
ค่ะ <chuckles>
อันนี้คือไข่ตั๊กแตนจากโลหนึ่งนะครับเที่ยวลงนี่แหละครับพี่น้องครับ
แล้วบ่มันสิไข่ได้จักโล
โลหนึ่งก็จะออกเป็นยังโลกับ10โล
ประมาณ 10 ค่ะ
ประมาณ10โลเด้อครับพี่น้องครับนี่บัดนี้ตั๊กแตนหมู่ที่มันไข่ออกแล้วนี่มันสิไปไสครับเอาไปไส
หือ
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
แม่นค่ะ นั่นเด้ค่ะ มันก็สิหยอดไข่ลงในกองทราย เราก็ไปขุดเอาในกองทรายออกมาน่ะค่ะ มันสิเป็นฝัก เป็นพวงแหมค่ะ
โอ้
มันก็หยอดลง มันเริ่มมีรูแล้ว เริ่มหยอดแล้ว
บัดนี้ตั๊กแตนตัวหมู่มันไข่เหรือไหมครับเอาไปขั่วมันไหมครับ
มันอยู่ได้แค่60มื้อ
โอ้ตั๊กแตนนี่
จ้ามันตายเอง
มันก็สิตายเองนะครับพี่น้อง
ค่ะก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ รายการต่อไปคือขั่วล่ะ
คือขั่วเอาผู้ใดอยากจะสั่งจองไข่แล้วมันไข่ออกแล้วนะครับเนาะหรืออยากจะได้โตตั๊กแตนกะ
<chuckles> ค่ะ ตอนนี้ได้37มื้อ ได้อีกประมาณ20มื้อมันก็ตายเองค่ะ บ่ขั่วมันก็ตายเองค่ะแม่น
โอ้อีกว่า 27 โอ้นี่นะครับอายุสั้นมากนะครับพี่น้องครับ
อายุสั้นค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งอยู่ทางไหนครับ
ทางพี้ค่ะ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับพี่น้อง
ทางพี้เด้อค่ะ
นี่ละตอนนี้นี่ผู้ใดฟาร์มงัวเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นมีหญ้ามีหยังอยู่เพิ่นก็หาตั๊กแตนมาเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงง่ายครับอีหลีนะครับ
เลี้ยงเสริมค่ะ
เป็นรายได้เสริม
เพราะว่า งัวก็ราคาลง
งัวก็ราคาลงเขาก็หาอาชีพเสริมไปเลยครับพี่น้อง
คนขายหลายคนซื้อน้อย <chuckles>
ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับผู้ที่อยากมีแนวเห็ดนะครับพี่น้อง
ค่ะ มันเลี้ยงง่ายค่ะ
ง่ายๆนะครับพี่น้องนี่จักหน่อยสิได้กินเห็ดเฟียงพร้อมมันเอา
<chuckles> จักหน่อยสิเห็ดเฟียงคือว่าล่ะ คอกนี้ก็โลหนึ่งเด้อค่ะ เบิ่งได้สิโอ้
โอ้
คอกนี้หลายกว่าทุกคอก
โลหนึ่งอันนี้
เบิ่งแหน่
หลายเด้อพี่น้องครับ
มัน2โล มัน2มุ้งนั่นล่ะ จักอันใดสิ แต่มันมีคือ2โลใส่2มุ้ง
โอ้ นี่นะครับ2 โล 2 มุ้งกับประมาณโลหนึ่ง
ก็ประมาณเอา เบิ่งแหน่คอกนี้
นี่ นะครับพี่น้อง
ส่ำกันค่ะ เดือนหนึ่งส่ำกัน
อันนี้ก็เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับจะสังเกตว่าบางตัวก็ใหญ่แล้วนะครับเนาะ
มันเกิดบ่พร้อมกัน
มีปีก
มันกินบ่คือกัน
บางตัวก็สิบ่ซ่าไหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่นะครับเด้อ อายุ 1 เดือนเช่นกันนะครับเด้อ เอา อยากจะได้ขีดละ 600 หรือโลละ 6,000 บาทนะครับพี่น้องครับ มาจองได้ แล้วก็ผู้ใดพ่อค้าแม่ค้าที่เฮ็ดตั๊กแตนทอดนะครับพี่น้องครับ ก็สั่งจองได้นะครับ ตัวมัน
ค่ะ ตัวก็ขายคือกันค่ะ
ตัวก็ขายคือกัน ตัวนี้ถ้าขายโลเท่าไหร่บุพี่ป๋อง ราคา
ตัวนี้ 400 ฮอด 500 ค่ะ ก็แล้วแต่จังหวะ
4 ถึง 500 แล้วแต่ช่วงหาหน่อย ช่วงหลายเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ตั๊กแตนปาทังก้า หลายคักหลายแน่เนาะ นี่นะครับเด้อ เอาถามเนี่ยพื้นที่พี่น้องเลี้ยงอยู่นะครับเนาะ เป็นจังไดการขายนะครับ กลุ่มลูกค้าเป็นจังไดนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของปีหน้าปีฮื้อ หลายๆ คนว่าราคามันสิเป็นคือกล้วยด่าง คือไม้ด่างบ่นะครับพี่น้องครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับแต่สำหรับผู้ใดเฮ็ดก่อนก็ถือว่าได้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ คือกล้วยด่าง
คือกล้วยด่างว่าซั่นพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ในส่วนของตั๊กแตนก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับเนาะ มีหยังอัปเดตเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมสิมาเพิ่มเติมให้นะครับเด้อ
วันศุกร์ที่จะฮอดค่ะ อีก 2-3 มื้อเก็บไข่ละค่ะ สั่งจองมาเลยค่ะ
อ่ะ นี่นะครับ โทรสั่งจองเข้ามาได้นะครับเด้อ ตามเบอร์อยู่หน้าจอตรงนี้ หรือเข้าไปทักในเฟซบุ๊กได้นะครับพี่น้องครับ
ID ไลน์ก็เบอร์โทรนั่นแหละค่ะ ID ไลน์
นี่นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ